ดร.ต๋องอินเตอร์ณพลจันทราชัยวงศ์
สวัสดีค่ะ ฝนกัญญาพักอินทรักษาค่ะ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเศรษฐีพารวยเป็นรายการที่จะพาท่านผู้ชมมาพบกับแขกรับเชิญนะครับท่านจะได้ประสบความสำเร็จติดตามชมรายการจากเศรษฐีพารวยกับแขกรับเชิญของเรา
ใช่แล้วนะคะ รายการนี้ค่ะเป็นรายการที่เรียกได้ว่ามีกลยุทธ์จากเศรษฐีตัวจริง สู่เส้นทางรวยฉบับออนไลน์มาฝากกันนะคะ พบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีเป็นต้นไป ทางช่อง พี เอส ไอ แปดสิบหก และ พี เอส ไอ หนึ่งสี่หก ค่ะ
วันนี้เป็นปฐมฤกษ์เรามาพบกับรายการของเศรษฐีพารวยเลยครับ
คุณผู้ชมคะเรียกได้เลยนะคะว่ารายการของเราวันนี้ปฐมฤกษ์นะคะวันแรกเลยกับรายการเศรษฐีพารวยค่ะ กลยุทธ์จากเศรษฐีตัวจริงสู่เส้นทางรวยฉบับออนไลน์ เพราะฉะนั้นนะคะวันแรกแบบนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกับหนึ่งท่านที่เรียกได้ว่าโอ้โหโด่งดังมากกับเรื่องราวของธุรกิจออนไลน์ ยังไม่พอนะคะท่านประสบความสำเร็จมากๆเลยทีเดียว เขียนหนังสือไปแล้วตอนนี้ห้าเล่มแล้วคุณผู้ชม และที่สำคัญนะคะ ยังมีธุรกิจอีกมากมายด้วยรายการทีวีก็เจอหน้าค่าตากันบ่อยๆนะคะต้อนรับท่านนี้เลยค่ะสำหรับโค้ชดรณพลจันทราชัยวงศ์หรือว่าโค้ชต๋องนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โห เจอหน้าค่าตาบ่อยๆเลยค่ะโค้ชต๋องคะก่อนอื่นขอให้ขออนุญาตให้โค้ชต๋องได้แนะนำตัวเองสักครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
ครับ ครับโค้ชดร.ต๋องอินเตอร์นะครับต้องบอกว่าเริ่มต้นชีวิต
ค่ะ
นะฮะดูเหมือนจะเรียบง่าย
อืม
แต่รู้สึกมันไม่ง่ายเหลือเกินนะครับผมเริ่มต้นจากการมีชีวิตเป็นเด็กดอยเกิดบนดอยนะฮะจังหวัดเชียงใหม่
โอ้โห
นะครับ แล้วชีวิตเนี่ยนะฮะ มันรู้สึกว่าถ้าเราจะเป็นเด็กดอยไปเรื่อยๆเนี่ยอยู่บนดอยเราจะรวยกับเขาได้ยังไงนะครับก็เลยตัดสินใจที่จะพลิกชีวิตนะครับเข้ามาทำงานอยู่ที่กรุงเทพมหานคร
ค่ะ อืม ค่ะ
เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว
อืม ได้เข้ามาแล้วก็ได้มาเริ่มทำอะไรบ้างคะโค้ชจนกว่าที่แบบว่าชีวิตของเราจะพลิกผันจนประสบความสำเร็จถึงขั้นนี้อะค่ะ
โอ้โหนะฮะต้องเรียกว่างานธุรกิจเยอะนะฮะ
ค่ะ
เรียกว่าต้องเขียนหนังสือตอนนี้ห้าเล่มยังไม่จบนะต้องเขียนต่อไปเรื่อยๆนะฮะเพื่อให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับหรือหลายท่านที่เป็นแฟนคลับได้อ่านหนังสือได้รู้ว่าการที่เราจะ
อืม ค่ะ
ยากจน นะจะเปลี่ยนจากยากจนเนี่ยมาเป็นจนยากเนี่ย
ค่ะ เออ
มันต้องทำยังไงบ้างนะครับและที่สำคัญคือเนื่องจากว่าผมนะฮะประสบความสำเร็จมาแล้วนะ
อืม ค่ะ
ด้วยการทำธุรกิจที่มันเป็นออนไลน์ ก็จึงอยากจะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวของธุรกิจออนไลน์และค้นหา
อืม ค่ะ อ๋อ
ควานหาเลยครับ
ค่ะ
ว่าในโลก ธุรกิจปัจจุบันนี้คนที่ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจออนไลน์มีใครบ้างเราก็จะได้เชิญมาออกรายการด้วยครับ
อืมคือจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตโค้ชต่องนี่คือดีมากเพราะประสบความสำเร็จแล้วทำไมอะคะเราเฮ้ยอยู่ดีๆชีวิตก็ดีแล้วทำไมถึงอยากบอกต่อเรื่องราวของธุรกิจออนไลน์ให้กับคนที่สนใจได้รู้กันนะคะ
ครับ ครับ ก็ต้องบอกว่า ทำยังไงให้โลกจดจำเราไง
อืม
ท่านเองนะครับรู้จักใครเยอะแยะมากมายแต่ผมว่าในโลกของธุรกิจไม่ได้สำคัญครับสำคัญว่าในโลกเนี่ยใครรู้จักเรา
ค่ะ อื
ฉะนั้น
ม
การที่เราเกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับ เราสำเร็จมันสำเร็จแค่ตัวเราแต่ถ้าเราจากโลกนี้ไปล่ะ
ค่ะ เออ
ไอสิ่งที่มันติดตัวเราเนี่ย
ค่ะ
เราจะสามารถแบ่งปันให้คนอื่นได้ยังไงนะครับจึงเริ่มต้นจากการเขียนแฟนเพจนะครับผมก็เขียนแฟนเพจเมื่อสี่ปีที่แล้วด้วยนะฮะแล้วก็มีอะไรก็โพสต์เข้าไปในแฟนเพจมีคนติดตามเยอะ
ค่ะ อืม
จนถึงปัจจุบันนี้เกือบ สามแสน คนครับ
โอ้โฮนะคะเริ่มจากการเขียนแฟนอ่าการทำแฟนเพจขึ้นมาการเขียนหนังสือแล้วและรายการนี้ล่ะคะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
โค้ชหน่องรายการนี้ที่ทำขึ้นมานี่ทำไมถึงคิดอยากทำรายการนี้ขึ้นมาคะ
มันเป็นธุรกิจผมว่ามันมันเป็นธุรกิจเมกะเทรน
อืม
คือเทรนใหม่ของโลกก็คือคนเนี่ยหยิบมือถือ
ค่ะ
ตื่นปั๊บทำอะไรก่อนครับ
ก็หยิบมือถือสิคะ
เอาไม่ได้ทานกาแฟหรือไปล้างหน้าอะไรเหรอ
ไม่ไม่ไม่แปรงฟันไม่ล้างหน้าล้างตาหยิบมือถือเลยใช่
เรียกว่าขยี้ตาขึ้นมาก็โอ๊ยใครส่งข้อความมานะครับหรือหลายท่านก็เอ้ยตื่นขึ้นมาก็ดอกไม้จะไปก๊อปของใครมาดีนะแล้วส่งดอกไม้ก่อนนะเออ
ใช่ค่ะ เออๆๆใช่ใช่ค่ะ
นะครับอาจจะอาจจะเรียกว่ากลัวเพื่อนจะลืมวัน วันจันทร์ต้องสีเหลือง
อืม ค่ะ
วันอาทิตย์สีแดงใช่ไหมครับแต่จะทำยังไงล่ะไอ้หยิบขึ้นมาเนี่ยนะจิ้มเข้าไปส่งเข้าไปแล้วให้เกิดเงินเกิดรายได้
อืม ค่ะ โอ้โฮ
ไม่เสียเวลาด้วยครับท่านผู้ชมครับ
อืมดีมากๆเลยนะคะแล้วรายการที่เราจะนำเสนอเนี่ยนะคะเพื่อความสำเร็จของคุณผู้ชมนี่คือ
ครับ ครับ
topic ของรายการคือเรื่องราวของรายการนี่ประมาณยังไงดีคะโค้ชคะ
ครับ เราจะคัดสรรเลยนะครับคนที่เรียกว่าไม่รู้จักคำว่าธุรกิจ
ค่ะ อืม
บางท่านบางคนเนี่ยมาจากงานประจำทำงานแปดโมงเลิกห้าโมงแปดโมงเลิกห้าโมงแต่พลิกชีวิตอาจจะไปเจอข้อความ
จ้ะ ค่ะ
หรือเขาเรียกว่าคอนเทนต์นะฮะ
อืม
หรือถ้าในภาษาของออนไลน์เขาเรียกว่า broadcast คือการส่งข้อความ
ค่ะ อ
เอ๊ะเด้งขึ้นืมาส่งโอ้ย
ม
get เลยทักเข้ามาแล้วก็
ค่ะ
คลิกคลิกคลิกเข้าไปเอ้ย มันไม่ยากนี่นะ
เออ
อ่า topic จริงๆก็คือให้คุณรู้ว่ามันไม่ได้ยากกับการที่จะเปลี่ยนชีวิตจากการที่เราหยิบมือถือขึ้นมาแล้วทำให้มือถือนั้นสร้างเงินสร้างรายได้จนเขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ
passive income
อืม
หยุดทำก็ได้ตังค์
ค่ะเอาจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้ทำแค่แบบว่ามีหัวข้อมี topic อะไรนะแต่จริงๆรายการของเราเนี่ยจะมีผู้ที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์ผู้ที่ประสบความสำเร็จอยากจะให้โค้ชต๋องพูดถึงตรงนี้หน่อยว่าเราจะเชิญอะไรยังไงเชิญใครมาดีคนที่ประสบความสำเร็จอะไรยังไงอะคะ
ใช่ครับ ครับ ครับ อย่างแรกเราคัดเลือกคนที่ประสบความสำเร็จก่อน
ค่ะ
นะอดีตอาจจะไม่ประสบความสำเร็จแต่พลิกชีวิตมาประสบความสำเร็จ
อืม อ๋
อย่างที่สองครับแขกของเราจะต้องเป็นคนที่เรียกว่ามีใจเป็นผู้ให้
ค่ะ
นะครับหลายคนก็ชอบทำบุญฮะเจอใครก็ทำบุญ
ค่ะ
ฮะแต่บุญที่จะอยู่ติดตัวเราไปตลอดตลอดชาติและตลอดไปคือบุญการให้ความรู้
อืม
ให้เคล็ดลับ และทำให้ผู้ที่ฟังหรือท่านผู้ชมเนี่ยต่อยอดธุรกิจไม่ว่าท่านจะทำธุรกิจอะไรก็ตามแต่นะครับท่านสามารถเอาเคล็ดลับของแขกรับเชิญเรา
ค่ะ
เอาไปต่อยอดแล้วทำให้ธุรกิจของท่านประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับอาจจะเหมือนอ่านหนังสือครับนะฮะแต่ชมรายการเราไม่กี่นาทีอ่านหนังสือจบเล่มเลย
ค่ะ อ
แล้วก็หยิบเคล็ดลับในหนังสือก็คือชีวิตของแขกเราเนี่ยนะครับเอามาใช้ทำธุรกิจได้เลยครับ
ื ม ค่ะ โอ้โฮ แน่นอนแหละแขกรับเชิญของเราก็ต้องพิเศษนะไม่ธรรมดาแน่นอน
ครับ
นะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่แล้วสนใจจะทำยังไงคะโค้ชต๋องคะ
เรียกว่าต้องบอกนะหลายคนบอกว่าให้คนติดตามเป็นแสนๆ
ค่ะ เออเออ
ขอโทษนะครับตอนนี้ผมมีคนติดตามในแฟนเพจเกือบ
ค่ะ
สามแสน
โอ้โฮ
ในไลน์ สี่ล้าน
โอ้โฮ
นะครับ ก็ผมก็มีแอดมินครับช่วยนะฮะแอดมินอาจจะช่วยบ้างและผมก็ตอบบ้างในช่วงที่มีเวลา
แอดอืม ค่ะ ค่ะ
สามารถทักไลน์นะครับที่ขึ้นที่หน้าจอทักไลน์มาเลยนะครับว่าชมรายการเศรษฐีพารวย
ค่ะ อืม
นะครับ ชมแล้วยังไงก็ทักมา
ค่ะ
ต้องบอกว่า โค้ชต๋องหรือด็อกเตอร์ต๋องเนี่ยนะฮะฉายาใหม่เกิดขึ้นแล้วครับ
ค่ะ ฉายาว่าอะไรคะ
เจ้าพ่อโปรโมชั่น
โอ้โฮ
แจกทุกวันแจกทุกวัน
แจกแจกเก่ง
เออเรามีการสอนทางออนไลน์ด้วยนะครับแล้วก็แจกแต่ตอนนี้แจกง่ายๆเลยครับนะครับเคล็ดลับนะครับการที่จะเป็นเศรษฐีจากเด็กดอยนะฮะ
<laughs> ค่ะ นี่เลย ค่ะ อืม
อ่าเรียกว่าประวัติชีวิตเป็นยังไงและทำประสบความสำเร็จยังไง
ค่ะ
ในเล่มนี้นะครับมีเรียกว่าลูกศิษย์หรือแฟนคลับเข้ามาเรียนและประสบความสำเร็จนะครับ
ค่ะ
สิบท่านนะครับในแต่ละเล่มตอนนี้มีห้าเล่มนะเล่มละสิบท่านนะครับจะมาเล่าเรื่องราวด้วยว่าเรียนแล้วประสบความสำเร็จยังไงนะครับเอาแล้วจะได้ยังไงดีนะฮะ
ค่ะ อืม นั่นน่ะสิคะจะได้ยังไงคะ
อ่านะครับ เอาเป็นว่านะครับเพียงแค่ กดลิงก์
ค่ะ
หรือกด add ไลน์นะครับแล้วทักเข้ามานะครับบอกว่าเศรษฐี
อืม พารวยอื
พารวยนะฮะจะส่ง
ม
พร้อมส่งที่อยู่มานะครับเราจะส่งหนังสือให้ถึงบ้านเลยครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะ แต่ตอนนี้อยากจะให้โค้ชต๋องได้พูดถึงขั้นตอนนะคะบอกถึงการเรียนรู้ขั้นตอนของการทำธุรกิจออนไลน์สักเล็กน้อยให้กับคุณผู้ชมได้ฟังก่อนสักนิดหนึ่งเป็นน้ำจิ้มได้ไหมคะ
ครับ ต้องบอกว่าเคล็ดลับจริงๆนะหลายคนเนี่ยนะฮะไปร้านหนังสือไปซื้อหนังสือมาอ่านอ่านแล้วงง
ค่ะ ค่ะ อืม
งงเพราะอะไรครับมันเป็นเขาเรียกเป็นเทคนิชเชียนหรือเป็นข้อความ
ค่ะ
เป็นเป็นเนื้อหาที่เราไม่ได้เรียนจบมานะครับแต่ในระบบของการเรียนการเรียนออนไลน์เนี่ยต้องบอกว่าผมเปิดเรียนยี่สิบสี่ชั่วโมง
ค่ะค่ะ โอ้โฮ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงคือเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนแล้วก็เที่ยงคืนถึงเที่ยงวันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เรียนฟรีอ่าแล้วก็เริ่มต้น การเรียนรู้แบบจับมือทำในอากาศ จับมือทำในอากาศ
อืม
หมายความว่าอย่างแรกนะครับ ต้องเรียนก่อนว่า capture หน้าจอเป็นยังไง
อ่าต้องต้องทำยังไง capture ทำยังไง
แคปยังไงนะครับ หรือแคปกดยังไง
ค่ะ
ให้รู้ก่อนหลังจากนั้นท่านมาเรียนได้เลย
ค่ะ
เรามีโค้ชนะฮะที่เรียกว่าประสบความสำเร็จ
อื ม ค่ะ
จะสอนท่านอย่างละเอียดในการก้าวสู่ธุรกิจออนไลน์ในครั้งแรก
อืมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้เรียนว่ากับใครที่แบบมีความที่โอ้ยอยากประสบความสำเร็จแบบโค้ชต๋องบ้างอย่างนี้นะคะ
ครับ
ก็สามารถติดตามได้เลยนะคะตอนนี้อยากจะให้โค้ชต๋องฝากสักนิดหนึ่งกับผู้ที่สนใจในธุรกิจออนไลน์เนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
อืม
มีคำหนึ่งนะครับเขาบอกว่า
ค่ะ
ภายใน ห้า ปี ธุรกิจใดในโลกนี้ไม่ทำเป็นระบบออนไลน์จะล่มสลาย
อืม
ผมฟังคำนี้เมื่อ หก ปีที่แล้วครับ
ค่ะ
ตอนนี้ล่มไหม
ไม่ล่มนะ
เรียกว่าตอนนี้นะครับ แม้กระทั่งสั่งน้ำพริกกะปิฮะ
ถูกต้องใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
ไลน์แมน ผมไม่ได้โฆษณาให้ไลน์แมนนะ แต่ว่ามันมีหลายหลายเขาเรียกหลายบริการ
<laughs> เยอะมากค่ะ
นะครับ แล้วถ้าเราขายน้ำพริกกะปิอยู่ที่บ้านเนี่ย
ค่ะ
เราไม่ไปโพสต์ไปแชร์ ไม่มีคนซื้อนะ
อ
เพืราะคนนอนอยู่ที่บ้านสั่งได้แล้ว
ม ค่ะ
ฉะนั้นเมื่อโลกมันเปลี่ยนนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนตาม ถ้าเราไม่เปลี่ยนตามกระแสโลก กระแสมันจะพาเราไป แต่เราจะกลายเป็นคนตกเทรนครับ
อืม
ในขณะที่เทรนนี้คนสร้างเงินเป็นมหาเศรษฐีไปแล้ว แต่เราก็ยังกลายเป็นเพียงผู้ใช้บริการเอาเงินไปให้เขานั่นแหละ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่จะทำไงครับ ให้เงินตามกระแสเนี่ยมันเข้ามาอยู่ที่เราด้วยครับ
นั่นน่ะสิคะคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นต้องติดตามรายการของเรานะคะแน่นอนค่ะวันนี้วันแรกเราจะมีแขกรับเชิญสุดพิเศษด้วย
ใช่ครับ
และรายการของเราไม่ได้มีช่วงเดียวนะคะช่วงหน้าต้องบอกว่ามีเคล็ดลับที่ต้องบอกว่าเป็นเคล็ดลับเศรษฐี
ใช่ครับ
worldwide คือเรียกได้ว่าเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จจากทั่วโลกเลย
จากทั่วโลกแล้วก็หลายคนบอกว่า
โอ้โห
เอาแล้วงั้นต้องทุกคนผมต้องไปอยู่ต่างประเทศไหมจริงๆไม่ต้องต่างประเทศนะครับ
เออ <laughs>
Worldwide แปลว่าอยู่ในประเทศไทยแต่ว่าโดยเครื่องมือออนไลน์เนี่ยสามารถที่จะ
ค่ะ อืม
Worldwide เป็น global เป็น global business ได้นะครับ
ค่ะ
วันแรก
อืม
วันนี้โอ้โหต้องเรียกว่าเชิญข้าราชการ สามสิบ ปี
โอ้โห
สามสิบปีกับการทำงานราชการนะครับมาปรากฏโฉมในในรายการของเรา
ค่ะ
แล้วก็มาเล่าเรื่องราวครับว่าจากที่ท่านเนี่ย
อืม
ทำงานเป็นปลัดอบต สามสิบ ปี
โอ้โห นานมาก
มั่นคงแต่ไม่มั่นมั่งคั่งเป็นอย่างไรนะครับ
อืม
มาพบกับแขกรับเชิญของเรานะครับ ท่านปลัดธีรฉัตรชัยโยครับ
ใช่แล้วค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ